สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายหนึ่งในสาววานรพาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่นัวๆมาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายวันนี้มาพบกับสองสาวนอนคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเนาะเพิ่มเติมคือความแซ่บเมื่อเด็ดอีหยังสู่พี่น้องกินสวัสดีค่ะได้ขนมจีนเนาะ ขนมจีนน้ำยาป่าปลานิ่นตีนไก่เด้อพี่น้องใส่ลูกชิ้นหมูผักเฮาก็มีแค่นี้แหละค่ะมีแรดิชหอมแดง สลัดแก้วค่ะต้นหอมมากๆทีนะสาวเนาะข้นๆเลยค่ะ มื้ออื่นนั่งสิคนน้ำยาปลานิ่นเนี่ย อืม แบบ ใส่ ตีนไก่ โทษผู้บ่กินโทษขอโทษผู้เพิ่นบ่กินตีนไก่แล้วพี่น้อง อือหือ อืมค่ะ ลูกชิ้นหมู หอมแดงไรวัด ตีนไก่ อือหือ พริกเหรอ อือหือ ว่าว่าเผ็ดกับเผ็ดเลยพี่น้อง พริกเหรอ อือหือ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ คิดว่าสิบ่เผ็ดพี่น้องพริกร้อยแต่ของ เด้อพี่น้อง หนึ่งคักหนึ่ง อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมื้ออื่นสิแฮ่งสิคนพี่น้องน้ำอ่า น้ำยาปลา ตีนไก่พวกปลานิ่นนี่พวกปลานี่มื้ออื่นสิคน พี่น้องก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบจังใดก็อย่าถิ่มอย่าปางเด้อพี่น้องช่วงนี้สาวนวลยังบ่ได้ไปหาไผบ่ได้ไปเยี่ยมไผก็อย่า ถือโทษโกรธสาวนวลแล้วยุ่งคักพี่น้องติดเลียนนั่นล่ะค่ะจังใดก็ ขอบคุณมากๆพี่น้องจังใดก็ มาเบิ่งกันว่าคลิปหน้าเนาะสาวนวลจะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินหยังพี่น้องจังใดก็ขอบคุณมากค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสาวนวลเด้อค่ะพี่น้องฮักกันหน่อยๆแต่ฮักกันไม่โดนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย